NRF2 Activator คือตัวกระตุ้นระบบต้านอนุมูลอิสระของร่างกาย คืออะไร เดี๋ยว EP นี้ผมเล่าให้ฟังครับ สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาท้องผูก กว่าจะเข้าห้องน้ำต้องใช้ตัวช่วยต้องออกแรงเบ่งต้องบิ้วอยู่ตั้งนาน ลองรับประทานอาหารเสริมกูดกัดดู แล้วคุณจะแปลกใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ สั่งซื้อได้ทาง Line ID @wellnesshub NRF2 นะครับ หรือ Nuclear Factor Erythroid 2 Related Factor 2 เอาไปว่าตัวย่อมันก็คือ NRF2 นะครับ คือตัวแปรในการแสดงออกของรหัสพันธุกรรมชนิดหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับไมโทคอนเดรีย แล้วก็ระบบสารต้านอนุมูลอิสระในทุกเซลล์ อ่ะ ฟังเป็นภาษาวิทยาศาสตร์เหลือเกิน เอาเป็นภาษาง่ายๆได้ไหม ได้ครับ คุณลองนึกภาพนะ ตั้งแต่ที่คุณเกิดมานะครับ คุณหายใจทุกวินาทีไหม ทุกวินาทีไม่ทุก <laughs> ทุกวินาทีนะครับ ที่คุณหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ตอนนี้มันจะเกิดอนุมูลอิสระแน่นอน เป็นเรื่องปกตินะครับ เขาเรียกอนุมูลอิสระที่เกิดจากออกซิเจน reactive oxygen species มันไม่มีทางที่มันจะไม่เกิด มันเกิดตลอดเวลา เพราะคุณยังมีชีวิต ทุกวินาทีที่คุณหายใจนะครับ จะเกิดอนุมูลอิสระขึ้นทั่วเซลล์ทั่วร่างกาย เพราะมันมีเมตาบอลิซึมหรือระบบการเผาผลาญของร่างกายนั่นเอง ถ้าไม่มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ มายับยั้งผลเสียที่เกิดจากอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระคือ free radical ใช่ไหมครับ สารต้านอนุมูลอิสระก็คือ antioxidant สองอย่างนี้มันเป็นคู่กัดกัน ตัวนี้ตัวอนุมูลอิสระเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลาทุกครั้งที่คุณหายใจอยู่แล้ว ตราบใดที่คุณยังมีชีวิต ทีนี้สารต้านอนุมูลอิสระก็มาลบล้างมายับยั้งมาฆ่ามาหักลบแปลเป็นภาษาง่ายๆนะครับเจ้า free radical หรือว่าสารอนุมูลอิสระนั่นเอง ทีนี้ถ้าอนุมูลอิสระพวกนี้มันสามารถเข้าไปทำลายเซลล์หรือว่าส่วนสำคัญภายในเซลล์ได้ ร่างกายก็จะเกิดการเสื่อมโทรมแก่ชรา แล้วก็เกิดเป็นโรคนะครับ ปกติภายในร่างกายเรานะครับ จะมีระบบในการกำจัดอนุมูลอิสระอยู่แล้ว โดยที่คุณยังไม่ต้องกินอาหารเสริมวิตามินซีวิตามิน E วิตามิน B วิตามิน D ด็อก โคเอนไซม์ Q10 S บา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 ครับ คุณยังไม่ได้กินอาหารเสริมที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระจากภายนอกเข้าไปเลยนะ ในร่างกายของคุณเอง มันก็มีระบบในการกำจัดอนุมูลอิสระอยู่แล้วนะครับถ้าไม่งั้นน่ะคุณลองนึกภาพนะย้อนกลับไปเมื่อ100 ปีที่แล้วไม่มีอาหารเสริมทำไงครับ คุณก็ตายถูกไหมคุณก็ต้องกินจากมันมีระบบในภายในร่างกายอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าไอ้ระบบการทำงานระบบการกำจัดอนุมูลอิสระเนี่ยมันจะค่อยๆทำงานลดลงตามอายุที่มันมากขึ้น รวมถึงพฤติกรรมนะครับในการใช้ชีวิตแต่ละวันเนี่ยก็ส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของระบบสารต้านอนุมูลอิสระนี้ ฟังอย่างนี้รู้สึกยังไงครับเพราะฉะนั้นการที่คุณสามารถกระตุ้นไอยีนที่ชื่อว่า NRF2 เนี่ยให้มันทำงานเพิ่มมากขึ้นได้ให้มันทำงานได้ดีทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นเขาเรียกว่า nrf2 activator เนี่ยมันก็เลยทำให้ระบบการกำจัดอนุมูลอิสระที่มันอยู่ภายในร่างกายของคุณเนี่ยมันทำงานดีขึ้น เข้าใจยัง นี่แหละที่ผมบอกตอนแรกว่า nrf2 activator ก็คือ ตัวแปรนะครับที่ช่วยกระตุ้นระบบต้านอนุมูลอิสระของร่างกายนะ ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วเราจะทำยังไงนะให้ร่างกายเนี่ยมันเปิดการทำงานของพันธุกรรมรหัสพันธุกรรมตัวนี้ตัว NRF2 นี้ nrf2 activator เนี่ยมันมีสารอาหารที่กระตุ้นอยู่นะครับ อันนี้พูดเฉพาะชื่อนะยังไม่พูดถึงโดสนะ บางที บางอันน่ะมีนะแต่มันมีดีแบบไม่เท่าวิญญาณนะครับมันยังไม่ถึงปริมาณที่ออกฤทธิ์ อันที่หนึ่งนะครับที่เป็นตัวสารอาหารที่กระตุ้น NRF2 ก็คือ resveratrol resveratrol เนี่ยเป็นสารสำคัญที่พบอยู่ในไวน์แดงแล้วก็เปลือกองุ่นแดงเปลือกนะ อันที่ออกมานะครับเคอร์คูมินก็เป็นสารสำคัญนะครับที่พบในขมิ้นชัน อันต่อมานะครับ quercetin พบมากใน elderberry รวมถึงในพืชเมืองไทยคืออะไรครับหัวหอมหอมแดงอย่างเงี้ยนะครับ สังเกตไหมอ่ะคุณลองสังเกตนะชื่ออันนี้ผมพูดมาแค่3ชื่อนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ มันคือ phytonutrient หรือ สารพฤกษเคมีที่พบอยู่ในพืชเห็นไหมลองสังเกตดูนะ อ่ะมาอันต่อมานะครับอันที่4 naringin นะครับเป็นสารสำคัญที่พบอยู่ในตระกูลส้ม ไอ้ส้มเนี่ยเวลาคุณแกะมาใช่ไหมมันจะมีเส้นขาวๆใยขาวๆที่คุณลอกทิ้งๆแล้วคุณเคยหยิบมากินแล้วมันขมๆไหมนะอันนั้นแหละ นั่นคือตัวที่มีนารินจินเนี่ยเยอะในปริมาณสูงก็เป็นตัวกระตุ้น NRF2 หรือว่า nrf2 activator นั่นเอง อันถัดมานะครับซัลโฟราเฟนนะครับสารสำคัญในบรอกโคลี อันถัดมานะครับ agmatine นะครับเป็นสารสำคัญที่เกิดมาจากกรดอะมิโนที่ชื่อว่าอาร์จินีน อันถัดมานะครับคาเทชินเป็นสารสำคัญในชาเขียว ไหมครับ เวลาดื่มชาที่เขาบอกว่าชานะครับมีประโยชน์อย่างงู้นอย่างนี้นะ ก็คือคาเทชินนั่นเองแล้วมันส่งผลทำให้กระตุ้นยีนที่ชื่อว่า NRF2 นั่นเอง อันถัดมานะครับ ซิลิมาลีนนะครับ เป็นสารสำคัญที่พบอยู่ใน milk thistle ไอตัวนี้ไม่ ผมไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นขายในไทยนะหรือถ้าใครเคยเห็นเนี่ยก็ลองพิมพ์คอมเมนต์หรืออาจจะพิมพ์มาบอกก็ได้ว่า ผมเนี่ยแหละปลูกฟาร์มขายสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้ <laughs> milk thistle นะครับอันถัดมานะครับ ซาโปนินนะครับ สารสำคัญที่พบอยู่ในพรมมิ อันนี้ผมก็ไม่เคยกินนะพรมมิเนี่ย คืออาจจะเคยเห็นอยู่ในสารอาหารเสริมนะแต่ถ้าเป็นตัว พืชชนิดนี้เลยเนี่ยเคยเห็นในรูปไม่เคยเห็นของจริง อันถัดมานะครับ pterostilbene นะครับโอ้โหชื่ออ่านยากมากเลย เป็นสารสำคัญใน ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เคยได้ยินใช่ไหมผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ดีใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมแทรกนิดนึง พอคุณฟังมาถึงเนี่ยคุณจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยอยากไปซื้อไอ้พวกนี้ไอ้เนี่ยมากิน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  มันก็ดีนะแต่คุณจะต้องนึกภาพต้องทำความเข้าใจธรรมชาติอย่างหนึ่ง คือในอาหารตามธรรมชาตินะครับมันไม่ได้มีอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง มันมีส่วนประกอบหนึ่งที่เราชอบเราอยากได้เยอะๆด้วยฮะ แล้วมันก็มีส่วนอื่นๆที่บางทีเราอาจจะไม่ได้อยากเยอะอยากได้เยอะอย่างเช่นในผลไม้เนี่ยเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่มีสารที่ชื่อว่า pterostilbene ที่มันเป็น nrf2 activator ใช่ไหมครับ แล้วคุณลองนึกภาพว่าในผลไม้พวกนี้ มันมีไฟเบอร์มันมีวิตามินมันมีเกลือแร่แต่อย่าลืมว่ามันมีน้ำตาลฟรุกโตสมาด้วยเพราะฉะนั้นคุณต้องวางแผนการกินให้ดีกินเยอะเกินไปก็ไม่ใช่ดีคุณก็ต้องกินไปเป็นพร้อมมื้ออาหารแล้วก็กินเป็นมื้อๆอย่ากินเยอะเกินไป เพราะคุณไม่ได้แค่อยากได้ตัว nrf2 activator อย่างเดียว คุณจะได้สิ่งที่มันตามมาด้วยเสมอก็คือเหรียญอีกฝั่งหนึ่งก็คือน้ำตาล นะครับ อันถัดมานะครับกรด alpha lipoic acid หรือว่า ALA นะครับสารสำคัญที่ร่างกายสร้างขึ้นมาได้เองภายในเซลล์แล้วมันก็มีในรูปแบบอาหารเสริมด้วยนะ <laughs> ใครอยากรู้รายละเอียดลึกๆเนี่ย รู้สึกว่าคลิปนี้ยังไม่เคยทำนะ เอ๊ะ หรือว่าเคยทำแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงนี้หรือท่านไหนอยากจะอ่านก็เข้าไปใน Website ผมได้ ผมเคยมีเขียนบล็อกเกี่ยวกับ Alpha Lipoic Acid ไปแล้วนะครับ อันถัดมานะครับวิตามินดีสารสำคัญที่ร่างกายสามารถสร้างขึ้นมาได้เองจากคอเลสเตอรอลนะครับ ก็คือคอเลสเตอรอลเปลี่ยนเป็นวิตามิน D2 ไปตากแดดเปลี่ยนเป็นวิตามิน D3 Active Form ใช้ได้หรือคุณจะไปรับประทานจากวิตามิน D3 ในรูปแบบอาหารเสริมก็ได้ นะครับ อันนี้คือสารอาหารที่ กระตุ้นนะครับเป็นตัวกระตุ้นระบบสารต้านอนุมูลอิสระของร่างระบบต้านอนุมูลอิสระของร่างกายซึ่งมันมีอยู่แล้วนะ ทีนี้เรามาดูความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ NRF2 Activator กันบ้างนะ ผมเนี่ยเคยเห็นนะหรือบางคนเข้ามาปรึกษาแล้วมาถามว่า ตัวเดียวจบไหม กินตัวนี้ตัวเดียวจบไหม มันไม่มีตัวเดียวจบครับมันเป็น ตัวกระตุ้น ให้ร่างกายเนี่ย เปิดยีนตัวนี้เปิดรหัสพันธุกรรมตัวนี้ทำให้ระบบต้านอนุมูลอิสระในร่างกายทำงานดีขึ้น แต่มันไม่ใช่ตัวเดียวจบมันไม่มีอะไรว่ากินตัวนี้ตัวเดียวเป็นตัวเทพเป็นยาอายุวัฒนะไม่ต้องกินตัวอื่น นะครับมันเป็นตัวหนึ่งที่ดี และอย่าลืมว่าถ้าเกิดคุณกินตัวคิดว่าคุณไปหาซื้ออาหารเสริม NRF2 Activator ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะกินมาแล้ว แล้วคุณไปมีพฤติกรรมแย่ๆอย่างเช่น คุณกินเสร็จแล้วคุณก็ไปสูบบุหรี่ นะ มันเป็นไงครับ มันก็กลายเป็นบั่นทอนเหมือนคุณหาเงินมาได้สมมตินะหาเงินมาได้100คุณใช้ไป99คุณก็เหลืออยู่บาทเดียว ถูกไหมครับ คุณกินเสร็จแล้วคุณก็มีพฤติกรรมไปกินอาหารเร็วๆอย่างเช่น ไปกินจังฟู้ดเงี้ยคือการกินจังฟู้ดมันไม่ใช่ไม่ดีนะบางคนชอบกินได้แต่คุณจะต้องควบคุมการกินไม่ให้เยอะเกินไปคุณต้องรู้ว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีถูกไหมครับ กินตามใจปากบ้างไม่ใช่ตามใจปากทุกวี่ทุกวันทุกมื้ออย่างเงี้ยนะครับ หรือถ้าเกิดคุณกินแล้วปุ๊บคุณก็ไม่เคยออกกำลังกายเลยคุณคิดว่า NRF2 นี่คือเทพเจ้ากินอย่างเดียวจบ มันก็ไม่ใช่นะครับมันมีองค์ประกอบอื่นๆอีกหลายอย่าง เมื่อกี้ผมพูดไปเฉพาะตัวสารอาหารใช่ไหมครับ มันยังมีพฤติกรรมอื่นๆนะที่มันช่วยกระตุ้นทำให้ ร่างกายเนี่ยเปิดการทำงานของ ยีนที่ชื่อว่า NRF2 เช่นอาหารที่ยับยั้งการอักเสบเห็นไหม รับประทานอาหารให้มันพอดีอิ่มคุณกินเยอะเกินไปก็ไม่ดีกินให้มันพอดีพอดีกับร่างกายต้องการมันก็ช่วยกระตุ้นทำให้ NRF2 เนี่ย มันเปิดการทำงาน ช่วงเวลาหยุดรับประทานอาหารนานกว่าหมายความว่าไงหมายความว่าคุณกินแล้วคุณก็ต้องหยุดกินบ้างไม่ใช่กิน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 เช้าก็กินสายก็กินกลางวันก็กินบ่ายก็กินเย็นก็กินหัวค่ำก็กินก่อนนอนก็กิน มันก็กินตลอดเวลานะครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอนอนหลับสนิทนะครับแล้วก็นอนหลับเพียงพอแล้วก็พอดี มีความเครียดเชิงบวกนะครับมีความเครียดบ้างนะครับมี positive stress บ้างมีเป้าหมายมีอะไรที่ต้องคิดต้องแก้ปัญหาบ้างมีอารมณ์ที่นิ่งสงบเห็นไหมครับว่าปัจจัยอื่นๆมันมีเยอะมันไม่ใช่แค่จะกินอย่างใดอย่างหนึ่งกินแล้วคุณคิดว่ามันเป็นอาหารเสริมเทพเจ้านะครับคุณโดนหลอกแหละ อันถัดมานะครับ คุณความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ NRF2 Activator ก็คือ มันช่วยย้อนวัยมันช่วยชะลอวัย อ่ะมันก็ใช่ส่วนหนึ่งนะครับ ไอ้ ระบบantioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ย ไอตัว NRF2 เนี่ยมันคือระบบภายในร่างกายใช่ไหมครับ แล้วมันยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆอีกที่คุณกินเข้าไป วิตามินซีวิตามิน E วิตามิน B วิตามิน D ด็อกนะครับ astaxanthin coenzyme Q10 นะครับ อะไรกัน alpha lipoic acid นะฮะ quercetin นะครับเคอร์คูมินนู่นนู่นนี่นี่อะไรสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆที่เป็นภายนอกเนี่ยถ้ามันเข้าไปผสานกัน มันไปทำงานส่งเสริมสอดคล้องร่วมกันนะครับมันก็เหมือนวงดนตรีที่มันไม่ได้ทำงานแค่เครื่องใดเครื่องหนึ่งไอ้นี่ตีกลองไอ้นี่สีไอ้นี่ตีฉิ่งไอ้นี่ร้องไอ้นี่เครื่องสายอันนี้กีตาร์อันนี้เบสอันนี้ไวโอลินอันนี้เปียโนมันก็ทำงานส่งเสริมสอดคล้องกันไปทั้งภายนอกภายใน ถามว่ามันจะ การที่กินอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมันจะช่วยชะลอวัยไหมมันก็ช่วยระดับหนึ่งแต่ยังมีปัจจัยอื่นๆยังไงอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้มันไม่ใช่แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างสุดท้ายนะครับก็คือ มันช่วยป้องกันโรคมะเร็ง อันเนี้ยเคสเนี้ยเคยมีคนเข้ามาปรึกษาผมนะว่า เนี่ยหมอเขาแนะนำให้ไปหา NRF2 activator มากินสิอันนี้เคสนี้เขาเป็นโรคมะเร็งมานะ แล้วเขาก็รักษาละนะครับ มันก็ดีขึ้นแล้วเพียงแต่ว่ามันอยู่ในการควบคุมไม่ให้มันกลับมาใหม่ คือการเป็น มะเร็งเนี่ยมันมีปัจจัยหลายๆอย่างการที่คุณกระตุ้นระบบสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายได้มันก็ดี การที่คุณรับประทานสารต้านอนุมูลอิสระจากภายนอกมันก็ดีการที่คุณรับประทานสารต้านอนุมูลอิสระให้มันหลากหลาย สารต้านอนุมูลอิสระที่มันละลายในน้ำมันก็ไปส่งเสริมส่วนที่มันละลายในน้ำในร่างกายก็ดี การที่คุณรับประทานสารต้านอนุมูลอิสระจากภายนอกที่มันละลายแล้วมันก็ออกฤทธิ์ในไขมันมันก็ไปออกฤทธิ์ในร่างกายส่วนที่เป็นไขมันมันก็ดี การที่คุณรับประทานสารต้านอนุมูลอิสระที่ออกฤทธิ์ทั้งในส่วนที่เป็นน้ำแล้วก็ไขมัน แล้วมันก็ไปออกฤทธิ์ในเซลล์ร่างกายส่วนที่เป็นน้ำแล้วก็ไขมันมันก็ดีเห็นไหมครับว่า มันมีองค์ประกอบอื่นๆอีกหลายอย่างอันนี้เฉพาะต้านอนุมูลอิสระนะ การที่คุณลดความเครียดมันก็ทำให้อนุมูลอิสระคุณลดลงมันก็ดี การที่คุณออกกำลังกายสม่ำเสมอไม่เยอะเกินไปนะมันก็ทำให้ระบบทำให้อนุมูลอิสระของคุณเนี่ยมันเป็น positive คือมันเป็นประโยชน์มันก็ดี การที่คุณ ไม่กินเยอะเกินไปนะครับไม่กินอาหารผ่านการดัดแปลง processed food เยอะหรือไม่กินเลยมันก็ดี เห็นไหมครับว่าองค์ประกอบที่ทำให้ เซลล์เนี่ยมันทำงานผิดเพี้ยนหรือไม่รู้จักหน้าที่มันแล้วมันเกิดการแบ่งตัวจนผิดปกติหรือว่าโรคมะเร็งเนี่ย มันมีหลายปัจจัยมันไม่ใช่แค่ NRF2 activator อย่างเดียวมันมีหลายๆองค์ประกอบก็คือการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนั่นเอง อ่ะ สรุปสุดท้ายนะครับ NRF2 Activator ก็คือตัวกระตุ้น ระบบต้านอนุมูลอิสระที่มันมีอยู่แล้วในร่างกาย มันมีทั้งสารอาหาร แล้วก็มีทั้งพฤติกรรม สารอาหารส่วนมากก็จะพบในพืชผักผลไม้นะครับ ก็เป็นไฟโตนิวเทรียนเป็นสารพฤกษเคมีที่พบในพืชผักผลไม้ เขาเรียกอะไรเครื่องเทศอันนี้ส่วนหนึ่ง ส่วนต่อมาก็คือพฤติกรรมที่คุณทำในแต่ละวันนะครับ สิ่งที่คุณทำตั้งแต่เช้า แล้วก็วนไปจนกระทั่งก่อนนอน ตอนนั้นนอนเหมือนกัน แล้วก็ส่งผลมาแบบเนี้ย สิ่งที่คุณทำทุกๆทุกๆทุกๆวันเนี่ยสองอย่างเนี้ยมันส่งเสริมทำให้ กระตุ้นระบบต้านอนุมูลอิสระภายในร่างกาย ที่มันทำให้ทำงานได้สมบูรณ์ทำงานได้ดีขึ้นนั่นเอง สำหรับท่านไหนนะครับที่ดูแล้วชอบรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์ ถ้ารู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นรอบข้างก็กดแชร์ ถ้าคุณมีเป้าหมายเดียวกันนะครับ อยากดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ก็กดติดตาม ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ